สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มาในน้ำเสียงที่ร่าเริงสักเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้เรามีข่าวด่วนมาทำคลิปแล้วก็เล่าถึงเรื่องราวนี้ให้กับท่านผู้ชมฟังกันครับโดยเรื่องราวในวันนี้นะครับผมเป็นเรื่องเศร้าที่เรียกได้ว่าไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นเลยเพราะว่าวงการไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพยนตร์นะครับผมหรือว่าวงการฮีโร่ community ฮีโร่เนี่ยพวกเรานะได้พบกับความสูญเสียครั้งใหญ่นะครับในเช้าวันนี้นะครับผมเรื่องราวที่จู่ๆเนี่ยไม่ได้มีลางอะไรมาก่อนนะเราไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรมาก่อนก็ได้เกิดขึ้นกับการจากไปของแชดวิก โบสแมนนะครับผมก็คือ ผู้ที่รับบทเป็นฝ่าบาททีชาร่าในเรื่องราว Black Panther และอีกหลายๆเรื่องที่เข้ามาอยู่ในจักรวาล Marvel นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Civil War หรือไม่ว่าจะเป็น Infinity War Endgame เองก็ตามเนี่ยนะครับการจากไปของ Chadwick Boseman เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่ได้มีการบอกอะไรมาก่อนเลยนะตอนที่ตายเนี่ยน่าจะอายุ สี่สิบสาม นะครับผมโดยสาเหตุการตายเนี่ยมาจากโรคมะเร็งซึ่งมันได้มีการประกาศออกมาทางแบบ Official Page ของเขาเนี่ยว่า เขาได้เจอมะเร็งลำไส้เนี่ยเป็นระยะที่สามนั้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้ว แล้วเขาก็ต่อสู้มาโดยตลอดนะครับซึ่งในระหว่างการต่อสู้กับมะเร็งเนี่ยตัวของเขานะครับผมก็ถ่ายหนังยัง continue ทำงานต่อไปเรื่อยๆครับก็เรียกได้ว่าเป็นคนขยันมากๆเลยแต่สุดท้ายนะครับผมมะเร็งก็ลุกลามไปใช้เวลาต่อสู้ถึงสี่ปีแต่ก็ไม่สำเร็จซึ่งอันเนี้ยก็ได้มีแฟนๆเนี่ยมาบอกกันหลายครั้งนะครับผมว่าหลังจากที่เห็นรูปของ โบสแมนเนี่ยในช่วงหลังๆนะครับผมเขาดูลักษณะผอมแปลกๆเลยก็น่าจะเป็นจากการรักษามะเร็งเนี่ยแหละครับแต่สุดท้ายก็ยื้อเอาไว้ไม่ไหวครับผมก็ได้จากไปอย่างสงบเรียบร้อยแล้วนะครับโดยได้มีการบอกรายละเอียดเอาไว้ว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับผม จากไปตอนอยู่ที่บ้านนะครับพร้อมกับภรรยาและครอบครัวที่อยู่ข้างๆเขาครอบครัวเนี่ยอยากจะขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันส่งกำลังใจและแบบภาวนาส่งแบบสิ่งดีๆต่างๆมาให้และเขาก็เหมือนว่าขอให้เข้าใจถึงแบบความเป็นส่วนตัวในช่วงเวลานี้ด้วยในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ก็ขอไว้อาลัยให้กับ King T'Challa Black Panther ของเราด้วยอนาคตหนัง Black Panther จะเป็นยังไงก็คงต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตนะครับแต่คงไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับชีวิตคนแล้วแหละครับผมจะเป็นหนังเรื่องไหนจะเป็น Infinity War จะเป็น Endgame เนี่ยมันเทียบอะไรไม่ได้เลยกับชีวิตคนคนหนึ่งและนี่ก็เป็นการรายงานข่าวสั้นๆนะครับผมที่เราได้มารายงานให้ท่านผู้ชมได้รู้เป็นข่าวที่ผมนั้นไม่อยากจะเอามาเล่าเลยไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยครับ แต่ยังไงก็มันเกิดขึ้นไปแล้วแหละเราก็ต้องอยู่ให้ได้กันต่อไปนะครับผมยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวนี้นะครับแล้วก็ครอบครัวของตัวผู้เสียชีวิตเองด้วยขอให้ทุกคนนะครับผมเข้มแข็งและสู้กันต่อไปครับนี่ก็คือคลิปทั้งหมดในวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือใครมีข้อมูลอะไรมากกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์กด Subscribe ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราต่อไปเช่นเคยครับวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ